กฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม หรือเรียกสั้นๆว่าวัดพระขาว ตั้งอยู่ที่บ้านกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจุดเด่นก็คือพระขาวที่เราสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลๆนั่นเอง ที่วัดแห่งนี้ไม่ใช่เป็นสถานที่เพียงแค่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ยังเป็นสถานที่สำหรับเลี้ยงชีพของเกษตรกรที่นำสินค้าทางการเกษตรมาขายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย การจัดพื้นที่ในวัดค่อนข้างเป็นระเบียบสะอาดตาและค่อนข้างร่มรื่นมากๆครับ และทันใดนั้นเราก็เจอน้องนกยูงครับที่มาคอยต้อนรับเรามาโชว์รำแพนโชว์ความงามของขนของนกยูง แต่ขอบอกนะครับไม่ได้มีแค่ตัวเดียวในวัดมีเป็นสิบสิบตัวเลยครับ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ที่ตลอดเวลาที่อยู่ที่วัดจะได้ยินเสียงน้องๆร้องตลอดเวลา มาถึงที่นี่ก็ต้องทำบุญหน่อยครับ หยอดตู้น้ำตู้ไฟซะหน่อย เอ๊ะมาอีกตัวแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ บอกแล้วว่าเยอะจริงๆ สำหรับหลวงพ่อพระขาวนั้นประดิษฐานอยู่บนเขาเสียดอ้า โดยหน้าตักขององค์พระมีขนาด ยี่สิบเจ็ด เมตร และน้ำหนักกว่า สามพัน ตัน อยากเฮงๆ อยากปังๆ หรือสมหวังในความรัก นี่เลยครับ ทำบุญกับระฆัง ทำบุญกับกระดิ่งครับ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี มีที่นี่ครับ ที่วัดหลวงพ่อพระขาว ทำบุญถวายสังฆทาน อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เจอน้องอีกหนึ่งตัวก่อนกลับ ตัวนี้ยังใส่ขี้อาย ไม่รำแพนโชว์พวกเราเลย ขอถ่ายภาพก่อนกลับนะครับ กับมุมมหาชน ยังไงหากเพื่อนๆขับรถผ่านเส้นถนนมิตรภาพ อย่าลืมทำบุญที่วัดหลวงพ่อพระขาวนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ